กราบกับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ หายไปกันแปดเดือน นานนะทุกคน เมื่อไหร่จะเข้าได้วะ อีแก่เอ้ย สภาพ คิสซิคิสซิคาปูชิโน่โอ้ย วันนี้เป็นน้ำโมก ว้ายมีรถ โอ้ยเสียง ไม่น่าใช้เสียงนานเลยโอ้ยมึงก็มาดังอะไรตรงนี้นะกูเอาลำโพงแม่ง ห่างๆกว่าเลย ห่างพอยังทุกคน โหล โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะมาตั้งอีกแล้วนะ ขอโทษนะทุกคน วันนี้เนี่ยฉันกากมาก โอ้ย โอ้ยเข้าแล้ว เด้อกระสือ อ่า ละเบลมัน อ้ายอีนี่ มึงตามกู ไม่หยุดเลย ไม่ถึงที่ไม่มีให้ทำไม มีตอนสุดท้ายจะคนอย่าไปตรงนั้นเด้อ รวมใจ กันสร้าง ประชาธิปไตย ให้เธอทุกคนร้องเพลงฟ้ารักพ่อเป็นบอ อาจจะบอ ก็ซื้อกลางวันมันเป็น อะไร โอ้ my god เออโอ้โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้นางพญา ช่วยด้วยนางพญากระสือ ออก สถานที่ใหม่ใหม่พ่อใหม่แม่มึงอะ วิ เฮ้ย เหมือนมีไส้ด้วย เห็นน่ากลัวมันก็ผีเธอดิเออ วายขึ้นเนี่ย เหมือนมีเสียงอะไรนะทุกคนโอ้ยรถ ไม่นะกระสือติดต้นไม้ ติดกระสือทั้งนั้นเลยที่ตามหลังเรามาเนี่ย คิดว่าเราเป็น อาหารเหรอทุกคน อืม วันนี้มีกระสือยักษ์ โอ้ย โอ้ยเน็ต กินหน่อย ดัง หนึ่ง ทุกคนเดี๋ยวผมออกก่อนนะเพราะผมไปเล่นแบบอื่นดีกว่า เพราะว่าน้ำแบบนี้ไม่น่าสนใจเลย มันต้องอุ๊ย มันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน เพื่อนกูเล่นได้เฮียมาก โอ้ยเนาะแมปกู นอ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  ทุกคนอย่าหันไปมองบอม บอมบอมบอม โอ้ย เอียสุด อืม ฮะแบบดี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 ไม่ดีแต่ตายก่อนนะ ไม่ อ่า มันเป็นยังไงวะ แบบนี้มีกระสือจริงเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก What it mean นะ อืมกูดูจากรูปภาพแล้วกูก็รู้ว่าแมปมันเป็นยังไง สภาพ โอ้ my god เฮียหนูกูทำไปเรื่อยเฟื่อยเลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ้น้องกระสือ <gasps> เมื่อกี้เห็นอะไร คนเห็นอะไร ไหม ผม เฮ้ยเฮ้ยไม่ฆ่าเหรอ วิใจดีจัง วิใจดีจังเฮ้ย เฮ้ย มีนิสัยที่กลัวคนนะเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ตรงนี้คืออะไรเนี่ย มันผีชาลี แม่ขึ้นบันไดก็ไม่ได้ ขึ้นได้ละ ขึ้นเนี่ย อืม มันต้องมีอะไรให้สำรวจอีก ไม่ใช่มีแค่กระสือโง่ๆที่มันไม่ฆ่าเราเนี่ย กูลายตาหมดแล้วเนี่ยมันมันอยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล บ้านหลังนี้แหละ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนวะ โอ้ตกแมปได้นี่ อยู่ไหนอยู่ไหนทุกคน กระสืออยู่ไหนไม่เห็นมีเลยวะ มันออกไปทั่วมั้ง วันนี้เราทำภารกิจหาแมปกระสือ คือแมปเฮี้ยมาก กระสือก็ไม่ฆ่า แถมกระสือมันก็ตกแมป อีกแกร่ The Horror Game เดินมาหลายครั้ง ไม่รู้จะเดินอะไรมา
ก็อยากรู้ว่าคุณเล่นเกมอะไร มันคือเกมบอกบอก
กูหาไปงั้นแหละ ลองไปเล่นเนี่ย ลองเล่นว่ามันน่าสนใจ
A O I Green
คุณลืมเหรอผมอัดคลิป บ้า บรบร นี่ แล้วคุณมาทำไมอ่ะ เพิ่งได้หรือได้ตั้งนานแล้วหูฟังไร้สาย โอเค
แต่ขี้เกียจเอาออกไงใช้นั่นแหละ เรื่องสั้นๆก็ไม่อยากใช้
กากบาทไง เพราะ เอ้ยทุกคน ตัดคลิปดีกว่า ทุกคนผมแค่ตัดคลิป ไม่มีอะไรหรอก โอ้ย
โปรดบอกฉัน บอกฉัน ว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกิน
เขาจะ ช่วยเรา
พรุ่งนี้โลกใบนี้ มันยังมีแต่สิ่งร้ายบายขอให้เธอจงมีสุขใจ ในวันที่โลกฉันมันใจ ร้าย มองไม่เห็น ก็ไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร ดีดีน้ำ
เสียงเดินใครว่า Now บายนะทุกคน